มันหาแบงค์ร้อยบ่ได้แม่
ปาดฝรั่งน้อยแหม
แม่นบ่
หมานแท้ฝรั่ง
แม่สวยมากเลย แม่ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
เลยนะ
เสียงไม่ไหวแล้ว
นั่งเจ็บคอแล้วเทิงหลบควนบางเว้น
ควรที่เขาเจ้าเผาทานไหมไม่ไหวเลย
ไปกินน้ำอุ่นก่อน
ไปกินปลาแดกไหม
ตัวแฟนมันอย่างไรคือไหลเหรอไหลเรื่องเลย
เออ มันไหลเลยไหลเรื่องไหลว่าหันให้ฟัง
มันลองว่าได้ โอ้เบิ่งจากเสียงเว้าล่ะก็สิรู้แล้วล่ะว่ามื้อนี้ล่ะเป็นหยัง
โอ๊ยไม่ต้องเดินนะคะ
บานคนเป็นไก่ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วอยากนอนแต่ว่านอนไม่ได้ขึ้นฉาก แก้ฉากตอนนี้ทันไหม
รอดีๆมันสิเป็นอีหลี
ไม่ทัน ไม่ได้พูดเล่นเนี่ยมันไม่หยุด หนูไม่ได้เว้าเล่นเด้เนี่ย
ปาดคือหมานแท้ ปาดมาหมานแท้
หนูว่าภาษาธรรมดากับพี่เปาแล้ว ไม่งั้นหนูก็เลี้ยแล้ว เจ็บคอ
ปาดมาแล้วจากไหนแม่ถามมาแล้วจากไหนเบิ่งดูข้างหลังเนี่ยแม่ใช่เนี่ย
อะไรออนไลน์ค่ะ
เอามาเลยออนไลน์ ไม่หมานเนี่ยพี่
เดี๋ยวหนูเอาของไปเก็บก่อน ไปหาน้ำเย็นๆเอ้ยน้ำอุ่นๆกิน
ไปหาน้ำเย็นๆเลยไปถ้างั้นอ่ะ
น้ำอุ่นๆ
33 บาท ฝรั่งน้อยสวัสดีค่ะ ฝรั่งน้อยคนน่ะเป็นตาหักไรพี่น้องครับ หากลงมาคนละมาไล่อาญะเลยได้วันนี้ ตอนนี้ยอดวิวได้หลายปานใดแล้วลูก
500,000 วิวเหรอจ้ะ
ยังติดมาเลี้ยงอยู่บ่
เก่ามาแรงอยู่จ้ะ
เก่ามาเลี้ยงอยู่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ไปยังติดเก่าเซย
เมียน
หกมือเลยพี่เปา6 มือ
หกมือแล้ว
6 มือแล้ว
ใช่ยังไม่หยุดมาแรงเลย
ดีใจบ่ลูก
ดีใจจ้ะ
เออ
ขอบคุณพ่อแม่แม่ด้วยค่ะ
ฝาก ให้เบิ่งแยงกีฬาเอาติ
จ้ะ ฝากน้องโซเฟียไปน้องออมอกออมใจนะเพื่อนนะคะฮักน้องโซเฟียหน่อยๆแต่ขอให้ฮักกันโดนด้วยค่ะ
โอ้ยจะเป็นบ้าเป็นเนาะ
เย้ เพื่อนแหละ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เสียงว่ามีเหมือนเสียงหาย เสียงหาย
ใส่แว่นอยู่ตาบ่ได้ใส่อยู่ขา
เอามาเก็บก่อนประวัติมาเก็บก่อนเดี๋ยวเขาย่างมา ถุงไหมเอาถุงเซเว่นเห็นไหม
เดี๋ยวไปเปลี่ยน
ควันบางเวงบางแรงควันแล้วมันเข้าคอแสบ
ทั้งอยากนอนกับพ้องกัน
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มันไหวละ อันทั้งนั้นพิดกันจึงบอกกันเชียงดัง มันเห็ดผมใหม่มันก็ปล่อยผมตะลวยสวยเก๋เนาะ ปล่อยผมก็ปล่อยถึงมือล่มแห้งเนาะบัดนี้เนาะ
ใช่ละแม่
เดี๋ยว ติ๊กตัวหน่อย
มันไปยอมผมมาใหม่วะ
มันมีเวลาตั้งเนี่ยกลับขอนแก่น
มันต้องแลกกับการไม่นอน
ใช่ ถ้าทำอะไรมันต้องแลกกับการไม่ได้นอน ได้นอนน้อยลง แม่นยังไปนั่งเว่าเองผู้เดียวทั้ง เล่นน้ำมูแหน่มูเล่นน้ำอยู่ โอ้ย แผนก ผลิตมาไล่กับ
เร็วๆนะโรงงานผลิต
จวดจัดจวดจัด
ดอกนี้ อย่าลืมจะพลาด หลายคนสงสัยพี่หมอน ทูบนี่คือมีกี่ดอก ชุดแรกคือ9ชุดที่2คือ 1เห็นบ่9ดอก
สุดไหมอีกแล้ว
1ดอกเด้อพี่น้องครับพอมื้ออื่นกะวันที่1แล้ว
มาในผมทรงโบ
มื้ออื่นกับวันที่
เอาพี่หมอนอยู่คนละครั้งเหรอ
ไหว้สองครั้ง
เออเป่าเมียขึ้น <laughs> มาหน่อย
หมายถึงว่า เราจะเดียว
นี่เรามาปล่อยผมเถือกมือแต่ลูกล้มแห้งแห้งมือ
อ๋อ รุ่นแรก9 ดอก
ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เนาะ
ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เนาะ
หายิ้มเรื่องอหย่างเนาะ ยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่เนาะ เอาไปได้ลูกผมพอ ลูกอะไรให้ตาเชียง ให้ตาเรียบร้อย ยางแต่ละเก่า
ระวังเด้อมันลม
จะไม่เป็นสิงโตใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้ ไปไปลูกไป
สิงโตกับติดไซร้อย
ติดใจแล้วหลวกลมพัดมากกับซีดผม สะบันสะบัน ขอบคุณมากนะลูกนะ มาผมหน่อย ไปละ เอา
เดี๋ยวพ่อรอเดี๋ยวจะลงมาถ่ายคอนเทนต์คนหนึ่งหนึ่งคลิปนะ
เอาเนี่ย ยิ้มหน่อยยิ้ม
วันนี้เสียงพอแล้วมาแล้ว เสียงเวทีเริ่มรอได้แล้ว
เพราะว่าหลานร้องเพลงพออยู่ร้องคนเลยบ่ได้
เอาลองให้พ่อฟัง
ให้ลาฟัง
เอาลองให้พ่อฟังดู
เราก็ได้แล้ว
ลองให้พ่อฟังดูแต่ เอาลีลาเดี๋ยวแค่คุณก็มีที่ได้เรียนอีก เรียนอยู่สมัยชีวิต ว่าเรียนที่สมองกว่า
สวยมาก ระวังนะลูกระวังเพราะว่าเมื่อกี้ฮักแพงโดนกระชาก
ไปจ้า ไปบ้านเพื่อน
เมื่อนี้นะ
บ้านที่บ้านยังไปแล้ว ใส่ไปไม่ได้ไปแล้วลูก ปังปัง ไม่ไรไม่ไร ไม่ใช่เสียอะไรปืน
มันมัน
ปังปังนะพ่อเขาต้อง
หนึ่งมาแรง
1 วัน 2 วิว 1 วัน 2 ล้านวิว
จะวิวอ่ะ
หนึ่งวันสองวิวนะ
สองวิวกับผู้เดียวกันได้ละตัวสองวิว
มือมีมือมีมือมี
ลำเพิ่นไปสิว่าเป็นลำเพิ่นชม ลำเพิ่นชมโคกาย มันสิลงแห้งกว่านี้
สารเบิด
เบิร์เบิร์เบิร์
โค้ขาขาวสารเบิด
เกาหลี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 
แกเป็นตื่นประทันไปแทงกันมาหันเนี่ย พาแต่นอนเนาะ
เกาหลีเกาเหลา
เกาหลีเกาดาก
ลำเพิ่นชมตรงสิว่ากับโคกเปิดบ่เนาะ มันล่มแต่เนาะ
คนหลายปะจ๊ะ
มันอ้อมแล้วก็สีกว้าง คนมันหลายเลยแต่ว่าเขาอ้อมแล้วก็สีกว้างกันซื้อ
หลายตัวหลวจะมาถามเบิ่งแม่ พ่อแม่ที่ชมแม่เพราะว่าแม่จะชม
โค้ขาขาว
มันจะเปิดมันจะเห็นไปเลย เห็นทั้งอกขาเห็นทั้งเบิดเลย เพราะว่ากระโปรงก็มีน้ำหนักแห้ง
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิไปตั้งแบบส่งเอมาไว้อยู่ ยามลมแห้งๆสิก็ใส่ชุดส่งเอแม่นมันยังจอบ
จอบ
ไปลูก เออ เออ เป็นไหน
ให้ผู้ขาร้องเพลงแล้วสักก่อนเด้อ
วินาทีต่อไปเป็นวินาทีอาบน้ำหอม
น้องความเก่าตั้งแต่
อย่าลืมทำพ่อคนข้างหลังนะลูก
เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
ฉีดทาครีมให้มันทั่วถึงก่อนฉีดบอกด้วยจะได้ไม่อ้าปาก
คนเอิ้นน้องว่านางไอ
เมื่อวานนี้ก็ขมคอ
อ้ายก็ได้
เปลี่ยนเกือบ
ฉายาผา
แม่นมานี่ใช้เกือบมาผิดครูเรื่องใช้เกือบ
แดง
มันท่วง
โอ้ยสมองฝนสิตก
สวัสดีจ้า
เอา
หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
อีหลี
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
ย้อนว่าแม่ใส่เกือบผิดครู
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
ซื้อคู่ไม่ให้แม่นี่ละมันเริ่มสอดแล้วเมื่อนั้นแม่เหยียบน้ำ
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็
มันสดแต่ปีไก่
เออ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 
หาเลี้ยงวัว รดสวน
เหยียบน้ำไม่ได้เปียก
ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อยหลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาด
แต่ว่าก็ใส่ อ่างหมูแต่ว่ามีมุดมีมุด
รองเท้าประจำตำแหน่งเนาะแต่รถเขายังมีประจำตำแหน่ง
นัดจ้า ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง
กับมีรองเท้าประจำตำแหน่งนี่แหละเว้ย
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
บายค่ะ
แต่แล้วมื้อหนึ่งหนู